สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพี่น้องชวนพี่น้องกินข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้ซุปหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องจ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่เป็นซุปหน่อไม้ส้มหน่อไม้สดแล้วก็ไก่ทอดไข่ทอดไข่ต้ม อ่ากวางตุ้งลวกกวางตุ้งนึ่งนึ่งคักนึ่งแน่พี่น้องนึ่งแบบจนเละเลยเอาแบบบ่ต้องยำเข้าปากละลายละลายในปากเลย <laughs> นึ่งจนว่าเละตุ้มเป๊ะแล้วก็กะหล่ำค่ะพี่น้องจ้าได้ข้าวเหนียวมาหนึ่งห่อกินกันเลยค่ะพี่น้องจ้า <coughs> หนึ่งห่อห่อบักใหญ่เลยมื้อนี้ได้ข้าวเหนียวห่อใหญ่คัก และอันที่ขาดบ่ได้แนวมักคักก็นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ากระเทียม น้ำลายแตกกอดแล้วพี่น้อง อืม แซ่บ ไข่เจียว มีทั้งเจียวมีทั้งต้มมีทั้งไข่มีทั้งไก่ <coughs> เฮ็ดสุกแล้ว ลืมเอาออกจากซึ่ง ปล่อยทิ้งไว้อบความร้อนอยู่พี่น้องเลยเละเลยบาดนี้ แต่ก็เละๆก็แซ่บพี่น้องจ้าบ่ต้องหยำ เอาเข้าปากกลืนเลย อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บเป็นภาคบ่ถูกนะ อ๋อคุณยายโทรมา พี่น้องจ้าเดี๋ยวไปรับสายคุณยายก่อนไปส่ำนี้แล้วจ้าสวัสดีค่ะ